มาอยู่ที่แปลงนาข้าวกข87นะครับ ที่ผมได้ ปลูกนะครับ1ไร่นะครับ ก็ดู ตอนนี้ครับก็ออกรวงนะครับ นี่ก็รอ ให้ข้าวแก่นะครับ แล้วก็จะเกี่ยวนะครับแต่ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับ ฝนตกเนาะ นะครับ ก็ สภาพก็จะ เปียกๆแฉะๆนะครับ ครับผม ข้าวมันปีนี้ข้าวที่ปลูกนะครับ จะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะครับ ก็คือกรณีคำว่าไม่เสมอหมายถึงว่าขึ้นไม่เสมอกัน เพราะว่าแปลงนาแปลงนี้ปรับสภาพดิน ไม่เท่ากันนะครับ ก็คือเป็นการทดลองว่า ฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เราใช้การปรับดินอีกเหลืออีกส่วนหนึ่งเราจะใช้แบบเดิมๆนะครับ ก็คือพอ ทดสอบแล้วนะครับ ในส่วนของค่า pH ของดินเนี่ยฝั่งที่ปรับเนี่ยนะครับก็ดีขึ้นครับ ข้าวเขาก็งอกเสมอโตกันนะครับ อันนี้มาเล่าประสบการณ์นะครับ เทคนิคของแต่ละคนก็จะต่างกันไปเนาะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมแค่เอาประสบการณ์ที่ผมได้เจอกับตัวเองนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ ส่วนตรงที่เป็นดินเดิมเราไม่ได้ปรับค่า pH อะไรเลยนะครับ ข้าวก็จะงอกบ้างไม่งอกบ้าง นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้านะครับที่ขึ้น แล้วก็บางนะครับ ต้นจะแคะนะครับ ไม่ค่อยสูง แล้วก็ พอผลสรุปแล้วตอนช่วงข้าวเริ่ม ตั้งท้องเนี่ย ข้าว ฝั่งที่ไม่ปรับดินเนี่ยนะครับ เขาจะ ออกรวงช้ากว่าครับ เราก็ต้องใช้ ในส่วนของพวกฮอร์โมนนะครับ กระตุ้น ช่วยกระตุ้นนะครับเขาก็จะขึ้นมาดีขึ้นหน่อยนะครับอันนี้ก็ มันก็ดูดีขึ้นมานะครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับที่ผมบอกนะครับ ที่ไม่ได้ปรับครับเขาก็ขึ้นมาเสมออยู่ครับ ได้ อันนี้ก็ออกรวงกันทั้งแปลงแล้วนะครับ ครับ แต่ว่า อัตราการ สุกของข้าวเนี่ย จะไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า ข้าวแถบที่เขาออกรวงเสมอกันออกรวงเท่ากันพร้อมกันเนี่ยครับเขาก็จะแก่ก่อน ก็เป็นการทดลองนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับในการทำนา อันนี้เป็นนาปรังนะครับกข87นะครับ ข้าวยังมี ปลายงอกบ้างนะครับ มีเม็ดลีบเม็ดอะไรก็มีอยู่นะครับ เพราะว่า ปีนี้เราบำรุงเป็นปีแรกนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลผลิตอยู่นะครับ ก็ถามว่าพอใจไหมก็ ตีไป 70% นะครับ ครับ ผมคิดว่าก็ได้ระดับหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าจะให้สวยเลยก็คือข้าวขึ้นเสมอเต็มแปลงนะครับ ออกรวงพร้อม นะครับ เกี่ยวพร้อมกันได้สบายๆนะครับ ข้าวเม็ดเต่งเต็มเม็ดนะครับ อันนี้เจ้าตุ๊กตาเอามาเฝ้านานะครับ <laughs> เนี่ยครับ รวงก็จะได้ประมาณอย่างนั้นนะครับ ครับ ก็มีบ้างครับ มีนกมีอะไรลงมากินข้าวนะครับ ก็เริ่มมีออกเป็นข้าวเริ่มสุกกันบ้างแล้วนะครับ ก็อีกไม่นานก็คงจะได้เกี่ยวกันครับ แล้วเกี่ยวแล้วนี่เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ชาวนา มือสมัครเล่นนะครับ หัดทำนาครับผม <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพครับผม มาทำนาก็แค่3ฤดูครับ ปีเดียวนะครับ แต่3ฤดูนะครับ ก็ ระหว่างที่ทำใน3ฤดูเราก็เจอ ปัญหาต่างๆนานานะครับ ก็ค่อยๆปรับไปนะครับ มัน ของพวกนี้ต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับ เก็บประสบการณ์นะครับ เก็บ ข้อผิดพลาดมาแก้ไขนะครับ มาปรับปรุง ให้เกิด เป็นผลผลิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี ทุกปี ทุกฤดูครับผม ครับ ต้องหมั่นคอยสังเกตนะครับ เนี่ยครับ อย่างเนี้ย ข้าวก็เพิ่ง ถอดรวงขึ้นมานะครับ แต่ส่วนนี้ถอดไปแล้วครับ เขาก็มีน้ำหนัก แป้งก็ส่งเข้าไปแล้วนะครับ ก็เริ่มเป็นสีน้ำตาล เริ่มแก่ เริ่มอะไร นะครับ อัตราการ สุกก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นการเก็บประสบการณ์ไปว่าเราปีหน้าจะให้ข้าวสมบูรณ์กว่านี้ ออกรวงพร้อมกันได้เนี่ยครับ เราก็ต้องบำรุงให้ ดีขึ้น นะครับ ปุ๋ยสูตรอะไรเราก็ต้อง เท่าที่ใช้อยู่ครับ ดีครับ ปุ๋ย แต่ว่าเพิ่งมาใช้ฤดู แรกนะครับ ก็เลยทำให้ ข้าวเนี่ย ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์ดี เพราะว่าสารอาหารที่อยู่ในดินนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์ เพราะว่าที่นี่ห่างกันดูแลมาหลายสิบปีครับ ดินมีสภาพที่เป็นกรดมากครับ ค่า pH ต่ำมาก นะ ก็ ปรุงดินขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับ ก็ไม่ถือว่าดีสักทีเดียว ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นครับ พอใจระดับหนึ่งครับสำหรับการทดลองนะ ครับผม การทำงานอะไรก็แล้วแต่ครับเหมือนกันครับ มันจะต้องมีการ ฝึกหัดนะครับ เทิร์นโปรนะครับ อย่างทำงานออฟฟิศก็ยังต้องเข้างานไปใหม่ๆ ก็ยังต้องทดลองงาน3 เดือน 4 เดือนแล้วแต่ที่นะครับ การทำนาก็เหมือนกัน จะมาแล้วทำนาเลยทีเดียว แล้วจะบอกว่าเป็นเลยทีเดียวคง ยากครับ ปลูกข้าวให้เป็นต้น ก็ยากเหมือนกันนะครับ ถ้าดินไม่ดี นะครับ มันขึ้นได้แต่มันขึ้นไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ต้องมีข้อมูลต้องเก็บประสบการณ์นะครับ อย่างน้อยก็ 3-4 เดือนหรืออย่างข้าวเนี่ยก็ต้อง3ฤดูกาล4ฤดูกาล5ฤดูกาลไปเรื่อยๆ เก็บไปทุกฤดูที่เราปลูกนะครับ ต้องคอยหมั่นดูแล นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผม เนาะเอามา เล่า แจกฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคนที่มอง การทำเกษตรนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ปรุงดินก่อนนะครับ เน้นที่ดินก่อนอันดับแรกดินและน้ำ เหมือนเราครับ การใส่ปุ๋ยต้นข้าว มันก็ไม่ต่างอะไรกับเรากินข้าวทุกวัน นะครับ เรายังกินข้าว3มื้อนะครับ ต่อวันอย่างน้อย อย่างต่ำเนี่ย บางคนกินมากกว่า3มื้อก็มีนะครับ ข้าวเขาก็ต้องการเหมือนกันครับ การให้ปุ๋ยข้าวนะครับ จากประสบการณ์ของผมก็ ผมไม่ได้ให้แบบครั้ง2ครั้งนะครับ ในฤดูหนึ่งนะครับ ผมจะแบ่งกระสอบหนึ่งเนี่ย50กิโลเนี่ยนะครับ ผมแบ่งไปอย่างน้อย 3-4 ครั้งนะครับ ในการให้ ครับ คือให้เป็นช่วงๆเวลาของเขานะครับ เรา ต้องคิดถึงว่า ถ้าเราไปให้ตูมเดียวเนี่ยนะครับ50กิโลหรือ25โลเนี่ย ครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ย เขากินไม่ทันครับ มันเหมือนกับเราลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเราเอาข้าว5จานมาวางให้เรากินเนี่ย ครั้งเดียวเนี่ย5จานเรากินหมดไหม กินไม่หมดนะครับ ลองดูก็ได้นะครับ5จานนะครับ คนปกติกินไม่หมดแน่นอนครับ เต็มที่2ครับ พุงกางแล้ว <laughs> ข้าวเหมือนกันครับ คุณใส่ปุ๋ยไปเยอะ เขากินไม่ทันหรอกครับ มันก็จะทิ้งไป ส่วนที่ทิ้งไปก็จะเสียไปเปล่าๆนะครับ ให้ทยอยให้ดีกว่าครับ แบ่งให้ ทีละ 10-20 โลนะครับ อย่างไร่หนึ่งเนี่ย ผมใช้2กระสอบ ผมก็จะให้5ครั้งก็ได้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง100โลต่อไร่ นะครับการให้ปุ๋ยมากเนี่ยครับก็ทำให้ผลผลิตดีขึ้นแต่ต้องให้ปุ๋ยที่ถูกสูตรด้วยนะครับ ครับ เนี่ยครับก็ดูเมล็ดดูอะไรครับผมให้ดู มันก็จะมีเม็ด ลายบ้างนะครับเนี่ยครับเม็ด นี่ครับ มันก็จะมีเต็มรวงนะครับเต็มเม็ดไปถึงโคนนะครับ นี่ครับ อัตรา ข้าวก็จะดีขึ้นครับมันก็จะทำให้ข้าวมีน้ำหนักขึ้นแล้วก็ เวลาเราไปชั่งขายเนี่ย น้ำหนักของข้าวมันก็จะทำให้ น้ำหนักต่อปริมาณเนี่ยนะครับคือเราใช้ปริมาณน้อยแต่น้ำหนัก ได้มากนะครับ ผมบอกงี้ดีกว่าเนาะเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าข้าวมันมีข้าวแบบไม่เต็มเม็ดเต็มน้ำหนักไม่ดีเนี่ยเราต้องใช้เมล็ดพันธุ์ที่เยอะขึ้นอย่างเช่น ยกตัวอย่าง 1,000 เมล็ด ต่อน้ำหนัก5 กิโลอะไรเงี้ยสมมติ1 กิโลต่อ1,000 เม็ดอะไรก็ว่าไปนะครับ10,000 เม็ดผมตีไปเอาแบบเลขกลมๆคิดง่ายๆก่อน 10,000 เมล็ดต่อ1 กิโลเนี่ย แต่ถ้าข้าวมีน้ำหนักเนี่ย นะครับมันใช้ไม่ถึง 10,000 เมล็ดนะครับต่อ1 กิโลเนี่ยผมก็จะเทียบให้ฟังประมาณนี้เนาะให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าปริมาณเนี่ย กับน้ำหนักเนี่ย มันก็มีผลนะครับ บางที น้ำหนักเบาเราก็ต้องใช้ปริมาณมากขึ้นถูกไหมครับ นะ ประมาณนี้เนาะให้เข้าใจกันเห็นภาพดีกว่า ครับ เนี่ยครับผมก็ได้ค่าประมาณนี้ก็ ปีนี้ก็ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้เท่าไหร่ นะครับดูจากปริมาณข้าวแต่ก็ตีไว้สัก500-600ไว้ก่อน นะครับก็ไม่ได้หวังเยอะ หรือว่ามากอะไรนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่า นะครับเพราะว่าการเก็บประสบการณ์ผมก็ยังไม่มากนะครับเพราะว่ามองข้าวแล้วผมจะเอ้ย มองแล้วได้ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับกะด้วยสายตาแล้วก็ ยังไม่อยากไปหวังตรงนั้นแต่ผมหวังแค่ว่าผมจะทำข้าวยังไงให้มันได้ข้าวได้ต้นข้าวที่สมบูรณ์ได้เมล็ดที่สมบูรณ์ นะครับเกิดโรคแมลงน้อยนะครับประมาณนั้น เรื่องเมล็ดผลผลิตเนี่ยมันตามมาแน่นอนครับถ้าเราดูแลเขาดีนะครับ เนาะโอเคครับคลิปนี้ก็จะยาวเกินไปนะครับสำหรับการพามาดูแปลงนาข้าวนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคนที่คิดจะมาทำนานะครับ จริงๆ ถ้ามีความตั้งใจนะครับ เอาประสบการณ์มาเยอะๆนะครับมาแล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มกับความเป็นจริงของการปลูกข้าว แล้วเก็บประสบการณ์จริงนั้นด้วยนะครับแล้วมาปรับแก้ในฤดูกาลต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมบอกได้เลยว่าทุกคน จะทำนาประสบความสำเร็จแน่นอนครับ แล้วคุณจะใช้ต้นทุนปัญญามากกว่าต้นทุนเงินครับ การใช้เงินกับใช้ปัญญาต่างกันครับบางทีเรามีปัญญา หรือมีประสบการณ์เนี่ยนะครับทุนปัญญาของเราเนี่ยมันจะทำให้เราใช้เงินน้อยลงได้นะครับก็เท่ากับการ ได้กำไรเพิ่มในการปลูกข้าวแต่ละฤดูนะครับเวลาขายไปแล้ว ต้นทุนเราน้อยลง นะครับต้นทุนบางอย่างนะครับที่ไม่ควรเสียนะครับหมายถึงนะ เพราะว่าการทำนาจริงๆมันต้องใช้ลงทุนเรื่องปุ๋ยอยู่แล้วนะครับใส่ปุ๋ยมากได้ผลผลิตมากแน่นอน นะครับแต่ก็ต้องมีต้นทุนปัญญาเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เกษตรจริงๆก็เป็นเรื่องไม่ยากนะครับแต่ต้อง ใช้เวลานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กับช่องวันสบายๆกับนายปภินวิชนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ